สวัสดีครับ วันนี้ผมนายวิเชียร เองวานิชนะครับ ผู้จัดการธกสสาขาเขาสวนกวาง สำนักงานธกสจังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสื่อสารแลกเปลี่ยนนะครับ เนื้อหากลางใน อี พี ที่ห้าแล้วนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูเนื้อหาของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ผมเองก็ขออนุญาตนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเรานะครับ ที่ปฏิบัติงานที่สาขาหรือส่วนงานต่างๆ ทั้งภูมิภาคแล้วก็สำนักงานใหญ่นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับมีภารกิจงานหลายอย่างที่เป็นงานเร่งด่วนก่อนที่จะสิ้นไตรมาสที่หนึ่งนะครับ โดยเฉพาะการติดตามหนี้ถึงกำหนดคาบมีนานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งก็เชื่อว่าทุกคนก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ อยากจะให้กำลังใจอย่างนี้นะครับว่าภารกิจงานก็คืองานที่เราก็ต้องทำนะครับ Core Competency หลักหนึ่งก็คือการทำงานแบบมืออาชีพเนาะ เมื่อเราได้รับภารกิจงานแล้วก็เป้าหมายที่เราจะต้องดำเนินการนะครับแน่นอนที่สุดนะครับ มันก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการทำงาน แต่คิดว่าการที่เราเป็นมืออาชีพนะครับ เราก็จะสามารถจัดการปัญหานั้นได้ แล้วก็สามารถขับเคลื่อนงานภายใต้ภารกิจที่มีความยากลำบากในปัจจุบันนะครับนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็ทำให้ผลประกอบการธนาคารเป็นไปอย่างที่เราต้องการนะครับ ทีนี้ในส่วนภารกิจอีกอันนึงก็คือการเตรียมความพร้อมในการสอบเลื่อนตำแหน่งของพนักงานระดับ แปด เก้าสิบ นะครับ ซึ่งทุกคนก็มีภารกิจที่แตกต่างกันเนาะ แต่ว่าผมเชื่อว่าเราก็สามารถจะจัดสรรเวลาในการที่จะมาทำงานนะครับ แล้วก็มีการศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ คลิปที่ผมนำเสนอไปนะครับ สี่คลิปที่ผ่านมานี่ก็ถือว่าอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องเรานะครับ ซึ่งอาจจะไม่มีเวลาในการที่จะไปอ่านหนังสือหรือสรุปเนื้อหานะครับ ผมก็พยายามที่จะรวบรวมข้อมูลนะครับเพื่อให้กระชับนะครับ แล้วก็สื่อสารให้เข้าใจง่ายนะครับ เพื่อที่จะเป็นโครงเรื่องหรือการเห็นภาพในมุมกว้างเนาะ แล้วก็ในรายละเอียดบางเรื่องก็อ่านในสไลด์เพิ่มเติมเอาแล้วกันนะครับ นี้นะครับจะมาแลกเปลี่ยนความรู้ในเนื้อหากลางนะครับ ในหัวข้อเรื่องการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินนะครับ หรือปปงนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ หรือกระทรวงการคลังนะครับ หรือกฎหมายที่เกี่ยวข้องเรื่องของปปงนะครับ ก็มีผลกระทบต่อต่อธนาคารนะครับ เพราะธนาคารเป็นสถาบันการเงินของรัฐนะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสถาบันการเงินนะครับ ที่จะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขของกฎหมายการปราบปรามการฟอกเงินนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับ แล้วก็กฎหมายว่าด้วยการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายนะครับ ซึ่งสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับ ก็ได้มีการสื่อสารให้สาธารณชนได้รับทราบ แล้วก็ได้สื่อสารมายังสถาบันการเงินทั้งสถาบันการเงินที่เป็นเอกชนแล้วก็ของรัฐบาลนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า การฟอกเงินคืออะไรนะครับ การฟอกเงินก็คือการทำให้เงินที่ไม่ถูกกฎหมายนะครับ หรือเงินสีเทานะครับ ผ่านกระบวนการฟอกเงินนะครับ โดยวิธีการต่างๆ เพื่อที่จะให้เงินนั้นนะครับ เป็นเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ซึ่ง ขั้นตอนในการกำกับดูแลนะครับ หรือกลโกงหรือกระบวนการที่จะฟอกเงินจากเงินสีเทาหรือเงินสีดำนะครับ ให้เป็นเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายมันก็มีหลายกระบวนการนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็จะมีแนวทางปฏิบัติว่าสถาบันการเงิน โดยเฉพาะสถาบันการการเงินที่ที่เป็นของรัฐบาลนะครับ หรือเอกชนก็แล้วแต่นะครับ ก็จะต้องให้ความสำคัญในกฎกติกาหรือกฎหมายที่เขากำหนดขึ้นมานะครับ ทีนี้ขั้นตอนการฟอกเงินนะครับ อันนี้ฟังเพื่อเป็นข้อมูลแล้วกันนะครับ ว่าคำว่าการฟอกเงินนะครับ ที่ภายใต้กฎหมายปปงเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็คือการนำทรัพย์สินเข้าสู่ระบบนะครับ เช่นเอาไปฝากธนาคาร เอาเงินสดไปฝากที่ธนาคารนะครับ แล้วก็มีการแปรสภาพทรัพย์สินโดยสร้างธุรกรรมได้หลายชั้นนะครับ เช่นเอาไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ เอาไปซื้อทองคำหรือซื้อในนามบุคคลอื่น เพื่อให้ติดตามที่มาของทรัพย์นั้นได้ยากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของปลายทางก็คือการปนทรัพย์หรือผสมผสานเอาทรัพย์สินที่ผิดกฎหมายไปผสมกับทรัพย์สินที่ชอบด้วยกฎหมาย ก็จะทำให้มันมีเหมือนว่าเงินที่ได้มาที่ผิดกฎหมาย กลายเป็นว่าเป็นเงินที่ถูกกฎหมายโดยกระบวนการ ต่างๆ ที่เขาสามารถที่จะติดตาม ที่มาของทรัพย์สินนั้นได้ยากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของขั้นตอนการฟอกเงินนะครับ อันนี้ก็ฟังเพื่อเป็นข้อมูลไว้ก่อนนะครับ ทีนี้วัตถุประสงค์ของการฟอกเงินนะครับ ก็มีอยู่ได้หลายวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อปกปิดแหล่งที่มาของเงินนะครับ สองก็คือเพื่อซุกซ่อนทรัพย์สิน สาม เพื่อปกปิดความเป็นเจ้าของที่แท้จริง สี่ เพื่อปกปิดแหล่งที่มาที่ผิดกฎหมาย ห้า เพื่อทำให้ดูเสมือนว่าเป็นเงินหรือทรัพย์สินที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของวัตถุประสงค์ที่เขาเอาเงินสีเทาหรือเงินสีดำนะครับ มาฟอกเพื่อที่จะให้เป็นเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ทีนี้ในกฎหมายปปงนะครับ ก็มีผู้ที่ทำหน้าที่รายงานการทำธุรกรรมนะครับ กฎหมายก็บอกว่า สถาบันการเงินก็คือบทนิยามในมาตราที่สามนะครับ ธนาคารพาณิชย์ บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทประกันชีวิต สหกรณ์ ธุรกิจชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ บัตรเงินอิเล็กทรอนิกส์ บัตรเครดิตนะครับ แล้วก็ผู้ที่ทำหน้าที่ต้องรายงานอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้ประกอบวิชาชีพ เจ็ด ประเภทนะครับ ตามมาตรา สิบหก ก็คือที่ปรึกษาทางการลงทุน ผู้ค้าทอง ค้ารถ หรือเช่าซื้อรถ นายหน้าซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นะครับ ค้าของเก่า สินเชื่อส่วนบุคคล หรือแม้กระทั่งธุรกิจแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับ อันนี้ก็จะต้องมีการรายงานการทำธุรกรรมนะครับ เรื่องที่ต้องกำกับและตรวจสอบนะครับ สิ่งที่เราต้องทราบนะครับ ในกระบวนการที่ สถาบันการเงินต้องดำเนินการนะครับ มันก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนะครับ อันที่หนึ่งก็คือการจัดทำนโยบายและคู่มือปฏิบัตินะครับ สอง ก็คือการจัดให้ลูกค้าแสดงตน และการตรวจสอบเพื่อทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับลูกค้านะครับ หรือ เค วาย ซี นะครับ สาม ก็คือการรายงานธุรกรรมนะครับ สี่ ก็คือการเก็บรักษาข้อมูลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สี่ ขั้นตอนสำคัญ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดนะครับ นโยบายหลักเรื่องการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน และการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายนะครับ อันที่หนึ่งก็คือต้องออกโดยคณะบริหารสูงสุดขององค์กร ซึ่งธกสเองก็มีการออกวิธีปฏิบัตินะครับ ว่าในแต่ละขั้นตอนในเรื่องของการปฏิบัติตามกฎหมายป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเนี่ยจะต้องมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งธนาคารก็ในฐานะเป็นองค์กรนะครับ แล้วก็เป็นผู้กำกับดูแลการปฏิบัติงานที่สาขานะครับ ก็จะต้องมีขั้นตอนวิธีการและวิธีปฏิบัติที่ชัดเจน แล้วก็สื่อสารมาให้ทราบนะครับ แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะปฏิบัติตามบันทึกนั้นนะครับ หรือวิธีปฏิบัตินั้นๆไปนะครับ มีความสำคัญนะครับ อันที่สองก็คือมีความสำคัญเท่ากับนโยบายหลักในการดำเนินธุรกิจ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือสถาบันการเงินจะต้องมีคู่มือระบุรายละเอียดการดำเนินการในการดำเนินงานในแต่ละขั้นตอนนะครับ ก็ของเราก็เป็นลักษณะของวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับกฎหมายปปงนะครับ ซึ่งทุกท่านที่อยู่เคาน์เตอร์นะครับ หรือส่วนงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อหรือกลยุทธ์ก็จะต้องมีการดำเนินการตามวิธีปฏิบัติหรือตามนโยบายที่ธนาคารสั่งการมาให้ดำเนินการนะครับ ทีนี้เรื่องที่สองก็คือการจัดให้ลูกค้าแสดงตนและการตรวจสอบนะครับ การจัดให้ลูกค้าแสดงตนหรือ เค วาย ซี นะครับ Know Your Customer นะครับ และพิสูจน์ทราบตัวตนของลูกค้า Customer Verification นะครับ ซึ่งปัจจุบันเราก็ใช้วิธีการเป็น อี เค วาย ซี นะครับ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบโดยการใช้บัตร สมาร์ทการ์ดนะครับ ซึ่งเป็น ไอ ดี สมาร์ทการ์ด ก็คือบัตรประชาชนที่เป็นแบบสมาร์ทการ์ดนะครับ ก็เสียบบัตรประชาชนไปใน card reader นะครับ แล้วก็จะมีการอ่านข้อมูลใน บี เอ ซี Information นะครับ แล้วก็ดูว่าข้อมูลถูกต้องนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ถูกต้องก็มีการปรับนะครับ หรืออัปเดตข้อมูลนะครับ ในเรื่องของการยืนยันตัวตนแบบ อี เค วาย ซี หรือ เค วาย ซี นะครับ ก็คือเป็นการขอการสร้างความสัมพันธ์ในการธุรกรรมหรือการทำธุรกิจของลูกค้านะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลของลูกค้าที่มาทำดำเนินการทำธุรกิจกับธนาคารนะครับ ขอข้อมูลและหลักฐานประกอบการแสดงตนตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ตรวจสอบความถูกต้องและความแท้จริงของข้อมูล และหลักการประกอบการแสดงตนดังกล่าวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการพิสูจน์ทราบลูกค้าที่มาใช้บริการนะครับ ซึ่งจะต้องรู้ว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับ เพื่อเวลาตรวจสอบย้อนกลับหากมีเหตุนะครับ ที่ตรวจสอบว่ากระทำผิดนะครับ ก็จะได้มีการตรวจสอบว่าใครมาทำธุรกรรมนะครับนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของระบบ การยืนยันตัวตนนะครับ หรือแสดงตัวตนของลูกค้าและการตรวจสอบนะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าการตรวจสอบข้อมูลแสดงตนนะครับ กฎหมายกำหนดให้ต้องมีการกำหนดมาตรการในการระบุตัวตน และพิสูจน์ทราบเพื่อตรวจสอบความถูกต้องและความแท้จริงของข้อมูล และหลักฐานประกอบการแสดงตนดังกล่าวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของส่วนใหญ่ก็จะเป็นใช้บัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดณปัจจุบันนะครับ ก็เสียบบัตรแล้วก็อ่านด้วย card reader แล้วก็จะมีข้อมูลขึ้นมานะครับ ถ้าบัตรนั้นไม่ชำรุดหรือบัตรนั้นไม่หมดอายุนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ทุกท่านทราบอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่เอามาพูดให้ฟังเฉยๆนะครับ การเก็บรักษาข้อมูลแสดงตนนะครับ อันนี้เคยออกข้อสอบนะครับ ผู้ประกอบอาชีพต้องเก็บรักษาข้อมูลการแสดงตนของลูกค้าไว้อย่างน้อย ห้า ปีนะครับ นับแต่วันที่ยุติความสัมพันธ์กับลูกค้า หมายถึงลูกค้ามาทำธุรกรรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอกสารเกี่ยวข้องกับการยืนยันตัวตนหรือการแสดงตนของลูกค้า ธนาคารต้องเก็บไว้อย่างน้อย ห้า ปีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราต้องทราบนะครับ ไม่ใช่ว่าทำลายหรือทำให้สูญหาย อันนี้พวกนี้มันก็มันต้องอยู่ในเวลา ห้า ปีนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยทำลายได้นะครับ ทีนี้เจตนารมณ์ของกฎหมายนะครับ เขาบอกว่า กฎหมายปปงเนี่ยนะครับ เพื่อป้องกันการปราบปรามหรือป้องกันการฟอกเงินนะครับ ของประชาชนหรือคนที่มีเจตนาไม่บริสุทธิ์นะครับ ก็อาจจะ ใช้ช่องทางในการทำธุรกรรมเพื่อให้ฟอกเงินจากเงินสีเทาหรือสีดำมาเป็นเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อันนี้ก็เลยมีในเรื่องของเจตนารมณ์ของกฎหมายปปงเกิดขึ้นนะครับ ก็เพื่อที่จะป้องกันนะครับ ปราบปรามการฟอกเงินอย่างมีประสิทธิภาพครับ ทีนี้ความผิดมูลฐานนะครับ อันนี้ก็รู้ไว้ใช่ว่าแล้วกันนะครับ หมายถึงอะไรนะครับ ความผิดอาญาที่เป็นมูลเหตุนะครับ เป็นที่มาหรือเป็นรากฐานที่ก่อให้เกิดหรือให้ได้มาซึ่งเงินหรือทรัพย์สินจากการกระทำความผิด หรือเป็นความผิดที่นำเอากฎหมายป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินไปใช้บังคับกับเงินหรือทรัพย์สินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำนิยามเนาะของความผิดมูลฐานนะครับ ทีนี้มาดูหน้าที่ของสถาบันการเงินนะครับไปแบบเร็วๆก็คือก็จะต้องมีนโยบายที่ชัดเจนนะครับของสถาบันการเงินในการป้องกันการฟอกเงินนะครับ อันที่สองก็คือจัดให้ลูกค้าแสดงตนและการพิสูจน์ทราบตัวตนของลูกค้า อันนี้เราเราพูดไปแล้วเนาะ อันที่สามก็คือการตรวจสอบเพื่อทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับลูกค้านะครับ อันที่สี่คือมาตรการควบคุมภายใน อันที่ห้าคือการรายงานธุรกรรม แล้วก็อันที่หกก็คือการเก็บรักษาข้อมูลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของสถาบันการเงินที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของบทลงโทษนิดหนึ่งนะครับ เคยมีออกข้อสอบอยู่นะครับว่ากรณีที่เราไม่รายงานการทำธุรกรรมนะครับของปปงตามภายใต้กฎหมายปปงเนี่ยเราจะมีบทลงโทษอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ฟังให้ผ่านหูไปแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเราไม่รายงานการทำธุรกรรมนะครับ แล้วก็ไม่จัดให้ลูกค้าแสดงตนก่อนทำธุรกรรม ไม่กำหนดนโยบายการรับลูกค้า การบริหารความเสี่ยงที่อาจเกิดจากเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินของลูกค้า และการตรวจสอบเพื่อทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับลูกค้า ไม่เก็บรักษารายละเอียดเกี่ยวกับข้อเท็จจริงของลูกค้า ให้ครบเวลา สิบ ปี ไม่ดำเนินการตามคำสั่งยับยั้งการทำธุรกรรมนะครับ อันนี้เขาจะต้องระวังโทษนะครับ ปรับไม่เกิน หนึ่งล้านบาท และปรับอีกไม่เกินวันละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตลอดระยะเวลาฝ่าฝืนจนกว่าจะปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบทลงโทษนะครับ กรณีฝ่าฝืนกฎหมายนะครับ ตามมาตรา หกสิบสอง ทีนี้ในส่วนของอีกบทลงโทษหนึ่งนะครับ ซึ่งเราอาจจะต้องจำเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็คือไม่จัดทำให้มีการฝึกอบรมเกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน และการป้องกันปราบปรามการสนับสนุนการเงินแก่การก่อการร้าย สอง ก็คือไม่จัดให้มีผู้ผ่านการอบรมปฏิบัติหน้าที่ในการจัดทำรายงาน หรือควบคุมการจัดทำรายงาน การจัดให้ลูกค้าแสดงตน และการตรวจสอบเพื่อทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับลูกค้านะครับ ตามมาตรา ยี่สิบเอ็ดทับสาม นะครับ อันนี้ก็จะต้องระวังโทษนะครับ ปรับไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกฎหมายที่เขากำกับมานะครับ แล้วก็มีการบทลงโทษที่ชัดเจนตามมาตรา หกสิบสอง ของปปงนะครับ ทีนี้อันนึงที่น่าสนใจนะครับ ทีนี้อาจจะเป็นลักษณะของเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินนะครับ ก็คือ การรายงานการทำธุรกรรมอันเป็นเท็จ หรือปกปิดความจริงที่ต้องแจ้งแก่พนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ ตามมาตรา สิบสาม สิบสี่ แล้วก็ สิบหก นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นบทลงโทษที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับสำหรับผู้ปฏิบัติเนาะ เราจะต้องมีการรายงานข้อมูลตามจริงนะครับ ไม่เป็นเท็จเนาะ ไม่ปกปิดข้อมูล ไม่เลี่ยงในเรื่องของการทำรายงานปปงนะครับ ตามมาตรา หกสิบสาม นะครับ ถ้าเกิดบทลงโทษนะครับ ถ้าทำผิดก็คือต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง ห้าแสน บาทนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ อันนี้คือกรณี รายงานการทำธุรกรรมอันเป็นเท็จ หรือปกปิดความจริงที่ต้องแจ้งแก่พนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของปัจจัยความเสี่ยงที่กฎหมายกำหนดนะครับ เพื่อประเมินข้อเท็จจริงเกี่ยวกับลูกค้านะครับ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของลูกค้านะครับที่มีความเสี่ยงนะครับ ก็คือสถานภาพทางการเมืองนะครับ อาชีพที่มีความเสี่ยงนะครับ เรื่องพื้นที่หรือประเทศที่มีความเสี่ยง วัตถุประสงค์การทำธุรกรรม แล้วก็ปัจจัยอื่นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยความเสี่ยงนะครับ ที่เขาใช้ในการมาประเมินนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการจัดให้ลูกค้าแสดงตนนะครับ Know Your Customer นะครับ หรือ เค วาย ซี เนี่ย การจัดให้ลูกค้าแสดงตนหมายถึงการดำเนินการให้ได้มาซึ่งข้อมูลของลูกค้าที่กฎหมายกำหนด เพื่อรองรับหรือยืนยันว่าลูกค้าเป็นบุคคลที่มีตัวตนตามกฎหมาย และการพิสูจน์นะครับ ทราบข้อมูลหรือหลักฐานการแสดงตนนะครับ ลูกค้าหมายถึงใครครับ ก็มีลูกค้าที่เป็นบุคคลธรรมดา นิติบุคคลหรือบุคคลที่มีการตกลงตามกฎหมาย ซึ่งมีความสัมพันธ์ทางธุรกิจ หรือทำธุรกรรมกับสถาบันการเงินหรือประกอบอาชีพตามมาตรา สิบหก นะครับ สถาบันการเงินต้องจัดให้ลูกค้าแสดงตนทุกครั้งก่อนทำธุรกรรมที่กฎหมายกำหนด ลูกค้าที่ทำธุรกรรมเป็นครั้งคราวนะครับ ต้องจัดให้แสดงตนเมื่อมีการทำธุรกรรมตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกฎหมายว่าทำไมเราต้องเสียบบัตรลูกค้านะครับ ทำไมต้องพิสูจน์ทราบตัวตนทั้งเรื่องของการฝากเงิน การถอนเงินนะครับ หรือการชำระหนี้นะครับ เพื่อให้รู้ว่าใครมาทำธุรกรรมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การแสดงตัวตนเพื่อพิสูจน์ทราบว่าใครมาทำธุรกรรมแล้วว่าถ้าเกิดความเสียหายเราก็จะได้ตรวจสอบย้อนกลับได้นะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการแสดงตนในการทำธุรกรรมนะครับ การให้บริการรับชำระเงินแทนในแต่ละครั้งมีมูลค่า ห้าแสน บาทขึ้นไปนะครับ สอง ก็คือการให้บริการเงินอิเล็กทรอนิกส์ หรือการให้บริการโอนเงินด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ ในแต่ละครั้งมีมูลค่าตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทขึ้นไป การทำธุรกรรมนอกเหนือจากข้อ หนึ่ง และ สอง นะครับ ไม่ว่าครั้งเดียว ซึ่งมีมูลค่าตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทขึ้นไป หรือหลายครั้งที่มีความต่อเนื่อง ซึ่งมีมูลค่ารวมกันตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทขึ้นไป อันนี้กรณีนี้ก็จะต้องมีข้อมูลและหลักฐานการแสดงตนนะครับ ทีนี้เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่ากรณีลูกค้าใหม่นะครับ ตรวจพบว่าเป็นบุคคลที่ถูกกำหนด ถ้าเขามาแสดงตนตามปกตินะครับ เราก็ตรวจสอบโดยใช้ บี ซี Smart Information เนาะ แล้วก็ระบุตัวตนดู ซี เอฟ ดูข้อมูลใน ซี บี เอส นะครับ ตรวจสอบว่าเป็นบุคคลที่ถูกกำหนดหรือไม่นะครับ ถ้าเป็นบุคคลที่ถูกกำหนดนะครับ มันก็จะขึ้นระบบแจ้งเตือนมานะครับ ระบบแจ้งเตือนเราก็ไม่ต้องทำธุรกรรมต่อนะครับ ก็ให้ปฏิเสธการสร้างความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็แจ้งลูกค้าว่ามัน เราไม่สามารถทำเปิดบัญชีได้หรือไม่สามารถทำธุรกรรมของเขาได้เนาะ ซึ่งถ้าเกิดเขาถามว่าทำไมนะครับ เราก็จะต้องตอบว่าเป็นความลับของธนาคารที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ ต้องขออภัยอย่างสูง และห้ามมิให้เปิดเผยแหล่งที่มาของข้อมูลว่าเป็นของสำนักงานปปงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อกำหนดในกฎหมายที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการปฏิเสธการทำธุรกรรมกับบุคคลที่ต้องห้ามเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมีบุคคลมาทำธุรกรรมในลักษณะที่เป็นบุคคลต้องห้ามนะครับ ธนาคารก็ได้ปฏิเสธการสร้างความสัมพันธ์ไปแล้วเนาะ ทีนี้เราจะต้องมาทำการรายงานปปงนะครับ หนึ่งขีดศูนย์สาม ภายใน เจ็ด วัน รายงานปกรศูนย์สาม ปกรศูนย์สี่ ภายใน สิบ วันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกฎหมายปปงที่เขากำหนดมานะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการรายงานธุรกรรมส่วนใหญ่ข้อสอบมันก็จะออกในเรื่องของการรายงานธุรกรรมนะครับ ว่ามันเป็นหลักเกณฑ์ยังไง ว่าข้อใดกล่าวถูกต้อง ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะครับ ทีนี้เราอยากให้ผู้เข้าสอบนะครับ โดยเฉพาะเป็นหัวหน้าการเงินนะครับ หรือเป็นผู้ช่วยผู้จัดการนะครับ หรือผู้จัดการสาขานะครับ ก็รู้ไว้ใช่ว่าแล้วกันเนาะว่าธุรกรรมใดที่ต้องมีการรายงานนะครับ ที่หนึ่งก็คือธุรกรรมเงินสดตั้งแต่ สอง ล้านบาทขึ้นไปนะครับ สอง ก็คือธุรกรรมเงินสดสำหรับการซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศตั้งแต่ ห้าแสน บาทขึ้นไป สาม ก็คือธุรกรรมเกี่ยวกับทรัพย์สินตั้งแต่ ห้า ล้านบาทขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการจำนองเนาะที่มีมูลค่าที่ดินนะครับพร้อมสิ่งปลูกสร้างเนี่ยตั้งแต่ ห้า ล้านบาทขึ้นไป ธุรกรรมที่เกี่ยวกับโอนเงินทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับตั้งแต่ เจ็ดแสน บาทขึ้นไป แล้วก็ธุรกรรมที่ห้านะครับ ธุรกรรมที่เป็นการโอนเงินทางอิเล็กทรอนิกส์เป็นเงินสดตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักเกณฑ์ว่าธุรกรรมไหนที่ต้องรายงานปปงนะครับ ทีนี้มาดูคำนิยามนะครับนิดนึงเนาะเพื่อให้เราทราบนะครับ ธุรกรรมที่ใช้เงินสดหมายถึงอะไรครับ หมายถึงธุรกรรมที่ลูกค้าถือเงินสดมาดำเนินการต่อธนาคาร หรือธุรกรรมที่ลูกค้าได้รับเงินสดจากธนาคารอันเป็นผลจากการทำธุรกรรมนั้นนะครับ ธุรกรรมที่เป็น ทรัพย์สินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของที่ดินเนาะหมายถึงธุรกรรมที่ลูกค้าดำเนินการกับธนาคาร โดยมีการนำอสังหาริมทรัพย์ หรือสังหาริมทรัพย์ที่มีการประเมินราคานะครับ เป็นวัตถุประสงค์มีวัตถุประสงค์สำคัญในการทำธุรกรรมนั้นๆ ซึ่งหากปราศจากทรัพย์สินดังกล่าวนะครับ ธุรกรรมที่ลูกค้าประสงค์จะดำเนินการกับธนาคาร ย่อมไม่เกิดขึ้นนะครับ หรือธุรกรรมที่เป็นการโอนเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมด้านเงินสดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของธุรกรรมที่เกี่ยวกับทรัพย์สินนะครับ ธุรกรรมที่มีเหตุอันควรสงสัย อันนี้ก็ฟังนิยามไว้นะครับว่ามันคืออะไรเนาะสำหรับบางท่านที่อาจจะไม่เข้าใจว่าธุรกรรมที่มีเหตุอันควรสงสัยคืออะไรนะครับ ธุรกรรมที่มีเหตุอันควรสงสัยเชื่อได้ว่ากระทำขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงมิให้ต้องตกอยู่ภายใต้ข้อบังคับนะครับ แห่งพระราชบัญญัติฉบับนี้ หรือธุรกรรมที่เกี่ยวข้องหรืออาจเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดมูลฐาน หรือการสนับสนุนการเงินแก่การก่อการร้ายนะครับ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นธุรกรรมเพียงครั้งเดียวหรือหลายครั้งนะครับ และให้รวมหมายถึงพยายามกระทำธุรกรรมดังกล่าวด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นธุรกรรมที่มีเหตุอันควรสงสัย ธุรกรรมที่ทำขึ้นเพื่อลูกค้ารายเดียวกัน หมายถึงธุรกรรมการโอนเงินหรือชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ลูกค้าหนึ่งรายดำเนินการเพื่อประโยชน์ของตนเอง โดยการทำธุรกรรมนั้นๆ เกิดขึ้นระหว่างบัญชีที่ตนเองเป็นเจ้าของอาทิการทำธุรกรรมการโอน รับโอนมูลค่าเงินระหว่างบัญชีลูกค้าที่มีชื่อบัญชีเดียวกันภายใต้ธนาคารแห่งหนึ่งแห่งใดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนิยามนะของธุรกรรมที่ทำขึ้นเพื่อลูกค้ารายเดียวกันนะครับ ทีนี้มาดูแบบรายงานนะครับ บางบางปีก็จะออกข้อสอบว่าแบบรายงานที่ต้องทำเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แบบปปงหนึ่งขีดศูนย์หนึ่งนะครับ แบบรายงานการทำธุรกรรมที่ใช้เงินสดนะครับ แบบปปงหนึ่งขีดศูนย์สองแบบรายงานการทำธุรกรรมที่เกี่ยวกับทรัพย์สิน แบบปปงหนึ่งขีดศูนย์สามแบบรายงานการทำธุรกรรมที่มีเหตุอันควรสงสัย แบบปปงหนึ่งขีดศูนย์ห้าทับเก้านะครับ แบบรายงานการทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับการโอนเงิน หรือชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแบบรายงานการทำธุรกรรมนะครับ ธุรกรรมที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องรายงานนะครับ บางปีก็เคยมีข้อสอบนะครับ ว่าธุรกรรมใดที่ไม่ต้องรายงานนะครับ อันนี้ก็ให้ดูเป็นข้อมูลไว้แล้วครับ เผื่อออกข้อสอบอีกทีนึงก็จะได้ทำได้เนาะ ก็ถือว่าเราจะได้ไม่เสียคะแนนนะครับ หลักเกณฑ์สำหรับธุรกรรมที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องรายงาน เป็นไปตามข้อบัญญัติในกฎกระทรวงฉบับที่ห้า พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และที่แก้ไขเพิ่มเติมสรุปได้ดังนี้นะครับ ข้อกอนะครับ ธุรกรรมที่บุคคลหรือองค์กรต่อไปนี้เป็นคู่กรณีได้รับการยกเว้นไม่ต้องรายงาน หนึ่งนะครับ พระมหากษัตริย์ พระบรมราชินีนาถนะครับ พระราชทายาทหรือพระ บรมวงศานะครับ ตั้งแต่ชั้นพระองค์เจ้าขึ้นไปจนถึงชั้นเจ้าฟ้านะครับ อันนี้ไม่ต้องรายงานธุรกรรมนะครับ รัฐบาลนะครับ ราชการส่วนกลาง ราชการส่วนภูมิภาค ราชการส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจองค์การมหาชน หรือหน่วยงานอื่นของรัฐนะครับ ส่วนงานภาครัฐก็จะไม่ต้องรายงานนะครับ มูลนิธินะครับที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องรายงาน หนึ่ง ก็คือมูลนิธิชัยพัฒนานะครับ สอง ก็คือมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ สาม ก็คือมูลนิธิสายใจไทยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของธุรกรรมที่บุคคลหรือองค์กรต่อไปนี้นะครับ ไม่ไม่ต้องรายงาน ข้อขอนะครับ ขอไข่ ธุรกรรมเกี่ยวกับทรัพย์สินประเภทอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับการได้มาโดยการครอบครองตามมาตรา หนึ่งสองแปดสอง นะครับ กรณีครอบครองปรปักษ์นะครับ ก็คือภาระจำลภาระจำจำยอมแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ สาม ก็คือข้อควายนะครับ ข้อคอก็คือธุรกรรมเกี่ยวกับทรัพย์สินสังหาริมทรัพย์อื่นที่ไม่ใช่เรือกำปั่น เรือที่มีระวางตั้งแต่ หก ตันขึ้นไป เรือกลไฟ หรือเรือยนต์ที่มีระวางตั้งแต่ ห้า ตันขึ้นไป แพ ยานพาหนะ เครื่องมือหรือเครื่องจักร และธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินดิจิทัลนะครับ ข้องอนะครับ ธุรกรรมที่เป็นการทำสัญญาประกันวินาศภัยนะครับ ข้อจอนะครับ ธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ การให้บริการเครือข่ายบัตรเครดิต ซึ่งสถาบันการเงินเป็นผู้บริการจากผู้ดำเนินการของเครือข่ายบัตรเครดิตนะครับ และธุรกรรมที่ผู้ประกอบการหรือร้านค้าใช้บริการเครือข่ายบัตรเครดิตที่สถาบันการเงิน ดำเนินการบริหารจัดการ ธุรกรรมเกี่ยวกับการดำเนินการในเครือข่าย อี ดี ซี การสวิตชิ่งในการชำระเงิน การหักบัญชี การชำระดุลนะครับ อันนี้ก็จะไม่ต้องรายงานนะครับ ข้อชอชิงนะ ธุรกรรมที่ลูกค้าชำระ ค่าสินค้าและบริการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่สถาบันการเงินหรือผู้ประกอบวิชาชีพตามมาตรา สิบหก วงเล็บเก้า นะครับ เป็นตัวแทนรับชำระโดยเฉพาะที่มีมูลค่าน้อยกว่า เจ็ดแสน บาทนะครับ อันนี้ก็จะต้องไม่ต้องรายงานนะครับ ชอช้างนะครับ การให้บริการหักบัญชีเช็คดราฟตั๋วแลกเงิน ตั๋วสัญญาใช้เงิน และตราสารหนี้ทางกฎหมายเนาะ และตราสารหนี้ทางการเงินนะครับ ข้อซอโซ่ ธุรกรรมที่ลูกค้าดำเนินธุรกรรมผ่านเครื่องถอนเงินอัตโนมัตินะครับ หรือผ่านเครื่องฝากเงินอัตโนมัติ การโอนเงินหรือการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ภายในสถาบันการเงินนะครับ ธุรกรรมที่ธนาคาร ดำเนินการเพื่อวัตถุประสงค์ในการบริหารจัดการภายในของธนาคารที่ไม่ใช่เป็นการบริหาร ที่ไม่ใช่เป็นการให้บริการกับลูกค้านะครับ การโอนเงินหรือการชำระเงินนะครับอิเล็กทรอนิกส์ภายใต้สถาบันการเงินภายในประเทศ โดยเฉพาะที่ทำขึ้นเพื่อลูกค้ารายเดียวกันเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะข้อยกเว้นนะครับ ธุรกรรมต่อไปนะครับ ก็คือธุรกรรมให้สินเชื่อและธุรกรรมคล้ายกับการให้สินเชื่อต่างๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ คือธุรกรรมที่ธนาคารเป็นธนาคารตัวกลางในการรับและส่งคำสั่งโอนมูลค่าเงินไปยังธนาคารผู้รับโอนปลายทางนะครับ อันนี้ก็จะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ค่อนข้างเยอะแต่เคยออกข้อสอบนะครับว่าธุรกรรมที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องรายงาน ก็ได้กล่าวถูกต้องนะครับ อันนี้ก็ลองไปดูเพิ่มเติมนะครับเผื่อ อ่านให้ผ่านหูผ่านตานะครับ มันก็จะได้เผื่อเขาออกมาเราก็จะได้ตัดช้อยได้เนาะ ทีนี้มาดูระยะเวลาในการรายงานธุรกรรมนะครับ การรายงานการกระทำนะครับ หรือการทำธุรกรรมที่ใช้เงินสด และธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน และธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ธุรกรรมที่ทำขึ้นระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้านะครับ ก็จะต้องรายงานให้เสร็จนะครับ ตามกฎหมายก็บอกว่า เจ็ด วันนะครับ ตั้งแต่วันถัดจากวันที่ สิบห้า ไปนะครับ ของเดือนที่มีการทำธุรกรรม แต่ว่าธนาคารกำหนดว่าให้ยืนยันรายการธุรกรรมภายใน สาม วัน นับตั้งแต่วันสิ้นงวดรายงานนะครับ ก็คือหลังจาก สิบห้า ก็ไม่เกิน สิบแปด นะครับ แล้วก็รายงานทุกสิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือนก็ไม่เกินวันที่วันที่สามนะครับ ของวันสิ้นเดือนเนาะ ถัดจากวันสิ้นเดือนก็คือ สาม วันก็คือวันที่สาม แบบรายงานการทำธุรกรรมที่มีเหตุอันควรสงสัยนะครับ ให้รายงานภายใน เจ็ด วัน นับตั้งแต่วันที่ มีเหตุอันควรสงสัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของปปงนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับการฟอกเงินเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ออกข้อสอบนะครับ ทุกปี ปีละประมาณ สองถึงสาม ข้อเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประเภทของการรายงาน เรื่องของ อ่า การทำธุรกรรมต่างๆที่ต้องรายงานนะครับ ในเรื่องของกิจกรรมไหนหรือธุรกรรมใดที่ไม่ต้องได้รับการยกเว้นในเรื่องของการไม่ต้องรายงานปปงนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลเพื่อประกอบในการทำข้อสอบนะครับ ก็อาจจะเป็นเนื้อหาที่ ค่อนข้างจะฟังดูแล้วมันต้องใช้ความจำเป็นหลักเนาะ แต่ว่า มันก็จะมีหลักอยู่ว่าเราต้องทำอะไรบ้างเนาะ ทีนี้เราก็ไปโฟกัสในส่วนที่ใช้ในการทำงานนะครับ เพราะว่ามันเป็นงานที่เราต้องทำโดยเฉพาะหัวหน้าการเงินนะครับ หรือแม้กระทั่งผู้ช่วยผู้จัดการหรือผู้จัดการสาขาบางทีก็ต้องกำกับดูแลนะครับว่าสาขานะครับได้มีการรายงานปปงหรือมีรายการที่จะต้องรายงานปปงอะไรบ้างเนาะ ก็ถือว่าในส่วนที่ผมสื่อสารในวันนี้นะครับ หัวข้อที่ห้าหรือ อี พี ที่ห้าเนี่ยในเรื่องของปปงนะครับ ก็คงเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องเรานะครับ ที่ไม่เคยได้ทำในเรื่องของการรายงาน ก็อาจจะรู้ไว้ใช่ว่าเนาะแล้วก็มาดูว่ามันจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ เผื่อเวลาที่เราขึ้นสู่ตำแหน่งเนาะเราก็จะได้นำความรู้พวกนี้ไปใช้ในการกำกับดูแลนะครับ วันนี้ก็พิเศษนะครับ ใส่เสื้อสีแดงนะครับ ซึ่งเป็นเสื้อกันฝุ่นที่สมัยเป็นสินเชื่อนะครับ ได้มีโอกาสได้ใช้เนาะ สมัยก่อนก็ถือว่าลำบากเนาะในการทำงาน แต่ปัจจุบันก็มีเครื่องไม้เครื่องมือในการช่วยเหลือเยอะนะครับ สมัยก่อนพี่ๆทางด้านพัฒนาธุรกิจหรือสินเชื่อนะครับ ก็จะขับมอเตอร์ไซค์นะครับ ออกพื้นที่ ผมเคยมีประสบการณ์นิดนึงเนาะ ก็คือมอเตอร์ไซค์ยางรั่วนะครับ ต้อง ต้องจูงมอเตอร์ไซค์หรืออ่าทั้งจูงทั้ง ทั้งขี่บดไปเนาะ ล้อยางไป ล้อมอเตอร์ไซค์ไป เป็น ได้ทางเกือบโลกว่านะครับ ซึ่งอ่ามันอากาศร้อนด้วยเนาะ เราก็เหนื่อย แต่ว่าเราก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ มันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เนาะ เราก็พยายามที่จะไม่คิด อะไรที่ทำให้เรารู้สึก อ่า เป็นทุกข์นะครับ ก็ ก็พยายามเนาะ ก็ยังเหมือนปัจจุบันเนาะ อ่า ความเหนื่อยยากหรือความลำบากที่เรา คิดว่ามันหนักเนาะผมเชื่อว่าบางคนเนี่ย อาจจะมีคนที่หนักกว่าเรานะครับ เพราะฉะนั้นอย่าท้อนะครับ ก็ให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนๆเนาะหวังว่า อี พี นี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องนะครับ ในเรื่องของการทำความเข้าใจกับการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับ หวังว่าเนื้อหาคงใช้ในการทำข้อสอบได้นะครับ หรือจะต้องมีการอ่านเพิ่มเติมก็ ก็ไปสืบค้นจากแหล่งข้อมูลอื่นเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะว่าธนาคารก็มีการสื่อสารในเรื่องนี้มาแล้วนะครับ หรือท่านวิทยากร อื่นๆ ก็จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาพอสมควรนะครับ ในส่วนผมก็คง ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็มีโอกาสค่อยเจอกันครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ